สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงระบบใหม่นะครับ นั่นคือเหวมังกรเร้นกายนะครับสำหรับไอเทมเหล่านี้นะครับ ก็จะเอามาอัพในส่วนของยุทธเวทนะครับของตัวละคร ดังนี้นะก็คือในส่วนตรงนี้นั่นเองครับยุทธเวทนะเอ่อเอามาอัพยุทธเวทอันนี้ให้ค่า status ของตัวละครนั้นนะครับมีเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นไปอีกนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ เอช พี Attack นะครับ แล้วก็ Defense เนาะแล้วก็จะมีโบนัสยุทธเวทนะฮะ Defense ยุทธเวทนะครับ แล้วก็ เอช พี ยุทธเวทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี โบนัสทั้งหมดเช่นกันนะ แล้วก็มีอัพดาวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่นะอ่านะครับ น่าสนใจมากนะครับ อย่างเช่นในส่วนของทุลีมอซุนเช็คนะครับนะแต่ละตัวนี่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับทุลีมอชุนเช็คเนี่ยนะครับ ก็เมื่อเพื่อนโดมโจมตีนะครับ มีโอกาส สิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไล่เพลิงเถ้าถ่านหนึ่งชั้นให้กับผู้ที่โจมตีนะครับ หากตัวเองถูกโจมตีนะครับ จะมีโอกาสเพิ่มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรับเปลวมอดหนึ่งชั้นนะ แต่ละ turn เป้าหมายฝ่ายศัตรูแต่ละคนจะกระตุ้นเอฟเฟกต์นี้สูงสุด สอง ครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้มันมีในส่วนของเอ่ออัพนะยุทธเวทนะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของเอ่อเหวมังกรเร้นกายนะครับ ก็มีลำดับ real time แบบนี้นั่นเองนะครับ อันดับ real time นะตอนนี้นะครับหนึ่งทับยี่เอ้ยหนึ่งทับสองร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเอ่อขั้นที่หนึ่งเนาะมีสองร้อยด่านนะครับ ก็มี preview รางวัลนะฮะในส่วนตรงนี้ด้วยนะ รางวัลอันดับที่หนึ่งบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ที่หนึ่งเนี่ยได้หนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็ได้หินอันนี้มาด้วยนะแก่นแท้นะครับ แล้วก็หินอันนี้มาด้วยนะเอ่อทรัพยากรทรัพยากรสมบัติลับนะ อันนี้นะครับ แล้วก็มีอันดับเอ่อ รางวัลดาบด้วยนะ อันนี้คือการเคลียร์นะนะครับ การเคลียร์เนี่ยมีบทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เอ่อมีเวลาสองวันเนาะสำหรับวันนี้นะ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาตะลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้นะ เราอยู่ที่นะครับไม่มีอันดับนะ เราอยู่ที่หนึ่งขีดหนึ่งเท่านี้นะ อีกหลาย <laughs> เขาเรียกนะ อีก อีกหลายด่านนะฮะ กว่าที่จะถึงสองร้อยนะ วันพรุ่งนี้น่าจะเป็นด่านสองหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปท้าทายก่อนเลยนะ เอ่อทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมที่ เอ่อเลือกไว้แล้วเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ในส่วนของอัลปิ้งนะฮะ แล้วก็ในส่วนของดับศูนย์เตียวเซียนนะครับ แล้วก็ในส่วนของจิตเทวะนะครับ ก็จะเป็นทุรีมอดนะฮะ ชุนเซ็กนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมก็จะเลือกริปโป้นะฮะ แล้วก็ เอ่อซุนหงอคง แล้วก็นาจาเช่นเคยนะครับ แล้วก็ออกรบไปนะครับ สู้ไป อ่า นะฮะ สู้ไปนะฮะ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มันกด มันกดไปได้เนาะ ออกรบเรื่อยๆนะ เอ้ย คือ มันใช้สี่ตัวนะมันเหมือนกับว่าเรา เลือกไปเรื่อยๆนะ เออนะฮะโอเค เดี๋ยวก่อนนะ เราไปด่านสองได้ไหมอ่ะ ทำไมผมติดอยู่ด่านนี้ล่ะ เออผมติดอยู่ด่านนี้อยู่เหรอ รางวัลซีซั่นนี้ใช่ไหม เออแล้วผมไปต่อได้ไหมเนี่ย อ๋อท้าทาย auto ได้ด้วยนะ โอ้อันนี้ต้องซื้ออะไรครับ เออต้องซื้ออะไรอ่ะถึงสามารถท้าทาย auto ได้เนี่ย อ๋อหลูใช่ไหม ท้าทาย auto นี่คือต้องซื้อหลูอันนึงเนาะ เออ โอ้โหขั้นสุดขั้นหรูเลยเหรอ เออผมต้องซื้อหรูเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะคือถ้าอยากได้แบบ ความรวดเร็วเนาะ เราก็ต้องซื้อแพ็คหรูอย่างนี้เหรอ เออเราท้าทายไปเรื่อยก็ได้เนาะ แต่ท้าทายเรื่อยๆเนี่ยผมว่า <laughs> นะ ดูแล้วเนี่ยนะครับใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าท้าทายหรูเนี่ยมันเหมือนกับ มันใช้ได้แค่สองบทเองอ่ะ อ่าหนึ่งคนใช่ไหม อ่าไม่หรูก็ได้นะ อ่ะ กดเอาก็ได้ อ่าไปลุย อ่าแปดนะครับแปดแล้วเนาะ อ่าเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เราก็ลงแบบเรื่อยๆนะแบบไม่รู้แหละ <laughs> ลงไปเรื่อยๆนะตอนนี้เรามีหนึ่งนะฮะสามสี่แล้วก็หกเนาะ อ่าในการลงนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ ด่านสิบห้าแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ถามว่าสะดวกสบายก็มันก็จะมีความสะดวกสบายอยู่เนาะถ้าหากว่าเราซื้อแพ็คเนาะแต่วันได้แค่บทที่สองเนี่ยถ้าหากได้บทที่เจ็ดเนี่ยก็ผมคิดว่าผมจะผมจะอะไรนะผมจะซื้อนะ เอออันนี้มันบทที่สองเองอะนะฮะแล้วก็เราก็เล่นอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้เนาะ มันก็ combo กันไปนะพอเราอาจจะเสียเวลากันตอนแรกนะครับเลือกตัวละครหกนะครับสี่สามหนึ่งก่อนนะนะครับพอแบบเรื่อยๆเนี่ยเราก็ กดไปเรื่อยๆเพลินๆแบบนี้เนาะ แต่ถามว่าก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะกว่าที่เราเนี่ยจะถึงสองร้อยนะ ยาวๆนะยาวๆนะฮะ ผมดูแป๊บนึงนะมันจะมีค่ายดาบเนาะค่ายดาบนะฮะมันแตกต่างกันยังไงอะนะฮะ อันนี้เพิ่ม Attack อันนี้เพิ่ม เอส พี อันนี้เพิ่ม เอ่อเรียก damage นะผมคิดว่าเรียก damage นี่จะเพิ่มในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของเนี้ยนะฮะ เยอะนะ เพิ่มพลังดาบยี่สิบก่อนนะ หรือผมควรจะอัพแบบให้มัน เท่ากันหมดเหรอ อ่าวัสดุไม่พออีกแล้วนะฮะ เลือกศักยภาพนะครับแน่นอนนะเราต้องเลือกเอ่อ attack เนาะอ่านะครับหลอมดาบเป็นไง หลอมดาบเลือกทีเดียวนะฮะได้ไหม เออเลือกทีเดียว เอ่อค่าหลอมดาบใช่ไหมมันก็จะมีอันนี้มา สิบก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เรื่องศักยภาพอ่ะปลดสี่สิบเนาะเออนั่นหมายความว่าอะไรครับเราเรียงอย่างนี้นะนะครับเราก็จะปลดไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะปลดศักยภาพไปนะฮะผมว่าอันนี้ดีดีดีอันเนี้ยนะฮะ กดไปนะฮะอ่านะฮะตอนนี้ป้ายมังกรนะฮะเราก็กดรับไปนะฮะอันนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับเราสามารถที่จะเอาไปอัพนะฮะตัวละครของเราได้นะภารกิจซีซั่นนี้นะฮะเป็นไงนะฮะกดรับไปก่อนเนาะ นี่ครับเราก็เอาไอ้ตัวนี้นะครับในส่วนของผลึกไฟเนี่ยนะฮะไปอัพนะอันนี้สมบัติเลนกายเนาะไอเทมผลตอบแทนนะ อ่ารับไปก่อนนะเนี่ยฮะเราก็เอาไอเทมเหล่านี้นะฮะมาอัพให้กับตัวละครในส่วนของยุทธเวทนะครับอย่างเช่นเนี้ยผมจะเพิ่มยุทธเวทให้กับในส่วนของทุลีทุลีมอชุนเช็คนะฮะอันนี้ผมอัพเลเวลนะ อ่านะครับแล้วก็ถ้าหากอัพยี่สิบเนี่ยผมว่ามันอัพดาวได้นะต้องใช้ผลึกอันนี้หนึ่งอันนะ เอ่อผมกำลังคิดว่านะ ผมว่าผมเลือกซื้อดีกว่านะ ป้ายเนี่ยนะ <laughs> เออป้ายนี้นะครับน่าจะเออง่ายกว่านะ แล้วมันก็จะมีในส่วนของอันนี้ให้ด้วยนะ ผลึกอันนี้นะครับนี่ผลึกอันนี้มาให้ปลดนะ ให้ผมด้วยนะ โอเคนะฮะผมเลือกแบบหรูเลยกันนะอันนี้นะครับ อ่ะเลือกไปนะครับอันนี้ แล้วผมรับด่วนมา แล้วก็เรามีสิทธิ์อะไรครับท้าทายออโต้ไปเลยนะครับอันนี้ <laughs> ง่ายๆเลยนะ อ่านะครับไม่ต้องเสียเวลานะ <laughs> ผมว่าอย่างเงี้ยนะมันไวกว่าเยอะเลยนะ คือแบบเขาเรียกถ้าหากว่ามาไล่แบบทีละอันทีละอันเนี่ยดูมันเสียเวลาถูกไหม เราซื้อเวลานะเราไม่เอาแพ็คกับอะไรนะ แพ็คตรงกลางก็ได้เนาะเราแพ็คนี้แหละนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะอัพในส่วนของเอ่อ ระดับดาวได้ด้วยนะนะครับในส่วนตรงนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันแลกตรงไหนนะแต่ว่าด้วยเพื่อความแบบรวดเร็วนะครับเราก็กดอันนี้ไปนะเพราะว่ามันจะช้านะถ้าหากว่าเราเนี่ยนะกดทีละอันทีละอันนะถึงแม้บทที่สองไปนะผมคิดว่าก็โอเคนะ เออนะครับซื้อเวลาเขาเรียกซื้อเวลานะครับ เนี่ยแป๊บแป๊บนี่คือเออไปด่านไกลแล้วนะ นี่ฮะ ด่านหกด่านหกสิบหกอะเนาะแป๊บเดียวเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้เราเหมือนกับเออเราผมคิดว่าจะประหยัดซะหน่อยนะแต่ว่าเอออันนี้มันสะดวกสบายกว่าจริงๆแหละนะฮะกว่าที่เราจะไปขั้นแบบไกลๆเนี่ยนะต้องใช้เวลาเยอะมากๆเลยนะฮะอันนี้คือแป๊บเดียวไปไกลนะ อ่านะครับ ผมว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สองร้อยละนะ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าซื้อเวลาเนาะแล้วก็ได้ไอเทมเพื่อปลดดาวไปด้วยเนาะนะครับ นี่ครับเราก็อัพไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นภารกิจใหม่นะเขาเรียกว่าระบบใหม่เนาะ ทำให้ค่าพลังเราก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะเออได้เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะ เนี่ยแป๊บๆจะร้อยหนึ่งนะถ้าเรามานั่งกดเทียเทียทีทีอันทีอันนะกดดอกลบกดข้ามอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแน่เลยนะ แต่ว่าใครจะไม่ซื้อก็ไม่ผิดนะครับก็เอ่อข้ามได้เนาะสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าเออแพ็คนี้มันไม่ค่อยคุ้มอย่างเงี้ยนะเราก็ข้ามไปก็ได้นะนะครับ อันนี้เราได้มาสองหมื่นแล้วเนาะ นี่ครับ คือจริงไหมคือแบบว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ความเร็วจริงๆแหละนะครับก็คือถ้าหากว่าใครได้หนึ่งขีดด่านสองร้อยก่อนเนี่ยนะครับด่านที่หนึ่งเนาะแล้วก็เขาเรียกนะขั้นที่หนึ่งด่านที่สองร้อยก่อนเนี่ยก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งนะแต่ผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับเชื่อว่า เอ่อด่านต่อไปด่านที่สองเนี่ยก็เริ่มจะยากขึ้นนะครับคนที่ผ่านก็จะน้อยลงนะเราก็จะเห็นเขาเรียกนะเราก็จะเห็นมากขึ้นนะว่าใครได้อันดับที่หนึ่งที่แท้จริงนะนะครับแต่ละด่านเนี่ยนะโหดๆเลยนะอย่างเช่นในส่วนของด่านด่านดวงดาวเนี่ยนะฮะก็กว่าที่จะผ่านด่านถึงสี่สิบห้าด่านเนี่ยนะตอนนี้ผมติดอยู่ที่ด่านที่สี่สิบเอ็ดนะอีกห้าด่านก็น่าจะเอ่อตันแล้วเนาะนะครับในส่วนตรงนี้เนาะ เอ่อแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะนะครับก็ไม่ง่ายเลยนะสำหรับด่านดวงดาวเนี่ยนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้เราก็รวดเร็วนะนะครับถือว่าซื้อเวลาไปนะเราก็มีไอเทมแถมมาด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะ นี่ครับก็มาเรื่อยๆนะฮะ ก็ตอนนี้ป้ายลบมังกรเร้นกาย ภารกิจซีซั่นค่ายดาบนี่ก็เครื่องหมายตกใจนะ พร้อมที่จะอัพแล้วนะ นะครับ ตอนนี้เราก็อัพได้หลายทางนะ อย่างที่ผมพูดนะ เวลาที่อัพพวกดาบเนี่ยนะ ควรที่จะอัพแบบเขาเรียกว่าอัพเหมือนกับ สิบ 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 เนาะนะครับ ให้มันไล่ๆกันนะครับ เราก็จะเปิดศักยภาพนะ ของในส่วนของเอ่อเหวมังกรเร้นกายได้เยอะกว่าปกติเนาะ อย่างเช่นว่าเราอัพอันนึงสุดนะ แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มเอ่อของที่เราอัพเนี่ยเยอะทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือกนะฮะในส่วนของเอ่ออัพเฉลี่ยเฉลี่ยกันให้มันเท่ากันเนี่ยเราจะได้ในส่วนของเอ่อเลเวลนะฮะเพื่อที่จะอัพค่าศักยภาพได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเล่นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ เราควรที่จะดูนิดนึงนะ <laughs> อย่างเช่นผมเนี่ยช้าไปนะ นะ เราควรที่จะเร่งนิดนึงนะ <laughs> ผมใจเย็นเกินไปใช่ไหมอ่านะครับ มาแบบมาทำกิจกรรมนี้ตอนแบบช่วงแบบตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออคนอื่นเขาแบบรีบร้อนนะ เออผมก็ใจเย็นเกินนะฮะ ตอนนี้เราใกล้นะครับที่จะเอ่อถึงด่านที่สองร้อยแล้วเนาะอ่านะครับ เราเริ่มทันเขาเรียกนะ เขาเรียกนะ แถวหน้าแล้วนะ <laughs> ทันแถวหน้าแล้วนะครับเนี่ยเราใกล้ละใกล้จะเป็นแถวหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร้อยแปดสิบแล้วนะฮะในส่วนของขั้นที่หนึ่งเนาะนะครับ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราตันแล้วเนาะเนี่ยเรียบร้อยแล้วตันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสองร้อยนะฮะ ก็แน่นอนนะครับ เรามาดูกันนิดนึงนะเอ่อภารกิจเร้นกายอันนี้เนี่ยเราก็กดมาเลยนะ อ่านะครับ แล้วก็ภารกิจซีซั่นนะครับ เราก็กดรับมาเลยนะ อ่านะครับ เรามีด่านสองเนาะ แล้วก็ค่ายดาบนะ เราเอายี่สิบก่อนเลยเนาะสามสิบแล้วกันนะ พอป่ะ หรือผมนั่นเกินไปอ่ะ เออผมนั่นเกินไปฮะ เออสามสิบเกินไปแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้อยู่นะฮะ โอเค ยืนยันไปก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อค่ายกระบี่มาแล้วเนาะ เออเดี๋ยวค่อยว่าอีกที อันนี้มันเพิ่มได้อีกเหรอ อ๋อ มันคนละอันกันนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ยี่สิบสี่นะฮะ ก็ภารกิจซีซั่นนะ อันนี้เราก็กดมานะฮะ แล้วก็อันดับมันมีอยู่สองอันใช่ไหม พลังดาบนะ พลังดาบของเรา สองพันเองอะนะฮะ แล้วก็อันนี้มันน้อยจังอะ คนอื่นนี่ แปดพัน แล้วอะ ของเรายัง สองพัน อยู่เลยนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปอัพนี่ก่อน เอ่อ ยุทธเวทนะฮะ นี่แบบพลังดาบอันนี้ป่ะ อ่า นะฮะ อันนี้อัพเลเวลหนึ่ง เออ พลังดาบไม่รู้ว่ามันคืออันนี้หรือเปล่านะ อ่า นะครับ เราได้ค่าพลังมาแล้วนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะ เอ่อ ผมไม่รู้ว่าในส่วนของมังกรเร้นกายเนี่ยมันเป็นยังไงนะ พลังดาบของเราอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ บางทีมันอาจจะยังไม่รีเนาะ ผมไม่คิดว่าผมจะพลังดาบมันน้อยขนาดนี้เนาะ ค่ายดาบใช่ป่ะ เอ่อ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องซื้อ เอ่อ อันนี้เพิ่มมาด้วยแน่ๆเลย ไหนก็ไหนๆแล้วผมซื้อนี้มาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ อ่า นะครับ เอ่อ เพิ่มศักยภาพหน่อยนะฮะ อัพไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็จะมีรางวัลอยู่นั่นเองนะครับ ก็อันนี้นะฮะ จะเห็นว่าระดับของมันเนี่ย มันจะมีพรีวิวรางวัลนะครับ ก็ซีซั่นนะ อันดับการเคลียร์บทที่หนึ่งนะ ใครได้ที่หนึ่งนะ ก็ได้อันนี้ไปนะครับ แล้วก็อันนี้บทสอง บทสาม บทสี่ บทห้าเนี่ย ผมคิดว่าใครได้ไวนะ ก็จะได้เหล่านี้ไปนะ อันเจ็ดถึงบทที่เจ็ดนะ บทที่เจ็ดเนี่ยดีหน่อยนะ อื้อหือ ใครจะได้เนี่ยนะครับ ในส่วนของตราพวกนี้นะ โอ้โหนะ แล้วก็อันดับพลังดาบด้วยนะ อันนี้คือแบบมีคนเดียวนะที่ได้รับนะฮะ อันนี้ โอ้โหนะ สุดยอดนะ เป็นคนเดียวเลยนะ <laughs> เออ เป็นคนเดียวเลยนะ ที่ได้กรอบแบบสวยๆแบบนี้นะ ใส่นะ เออ นะฮะ อันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหม อ่าแต่อันนี้เนี่ยเหมือนกรอบสวยกว่านะ เนี่ยกรอบสวยกว่านะครับแล้วได้ตานี้มาสวยๆด้วยนะ เออนะก็ต้องมาแข่งกันแหละนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกดอะไรอ่ะกด เอ่ออ๋อต้องกดเอ่อกดถูกใจนะฮะเอ่ออันดับแรกนะ อ่ากดถูกใจซะหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาอัพของเรานั่นเองเนาะ อัพได้ไหม อ่าไม่ได้นะ ไม่พอ โอเคนะฮะสำหรับในส่วนของเหวมังกรเร้นกายนะครับ เราก็เล่นไปนะ อันนี้มันอยู่ที่บทที่หนึ่งอยู่เนาะอ่าบทที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะฮะเป็นเวลาสิบสามวันนะฮะโอ้โหสิบสามเขาเรียก season นะ season วันที่สิบสามนะโอ้โหไกลเหมือนกันนะ เออนะฮะตรงนี้ ก็เหลืออีกวันหนึ่งนะ อ่าก็เหลืออีกวันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าบทที่สองแหละผมคิดว่าวันต่อไปคือบทที่สองนะพีวีรางวัลเนี่ยผมคิดว่า คนที่หนึ่งต้องเร็วหน่อยนะเออผมคิดว่าผมต้อง ผมว่าวันนี้เนี่ย ต้องมาดูนะ ว่าวันนี้เนี่ยบทที่สองมันมาหรือเปล่าถ้าบทที่สองมาเนี่ยผมต้องมาเล่นก่อนนะ เออถ้าเล่นช้าไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่ทันเพื่อนนะ <laughs> นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เออผมอยู่อันดับสามเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวอันนี้พีวิวรางวัลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะนะฮะข้อมูลอันดับเนาะนะครับ ก็จะพยายามทำอันดับให้มันดีกว่านี้แล้วกันเนาะ อ่านะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เราก็ได้เต็มอิ่มเนาะสำหรับการเปิดตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวจิตเทวะนะฮะแล้วก็ ในส่วนของเล่นเหวมังกรเร้นกายนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดในส่วนของแฟชั่นนะฮะนี่ติดไว้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้พร้อมกับการสุ่มแฟชั่นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ